หากมีโอกาสได้เยือน Hallstatt หมู่บ้านมรดกโลกที่สวยที่สุดในโลก การค้างคืนอย่างน้อยหนึ่งคืนคือสิ่งที่ไม่ควรพลาด เพราะช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของ Hallstatt ไม่ได้มีแค่ทิวทัศน์ภูเขาและทะเลสาบเท่านั้น แต่คือช่วงเวลาแห่งความสงบในยามเช้าตรู่และยามเย็น ที่ธรรมชาติงดงามท่ามกลางความเงียบปราศจากผู้คน บรรยากาศที่หาไม่ได้เลยในช่วงกลางวัน ซึ่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก การได้ค้างคืนที่ Hallstatt จึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการแวะมาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เพราะจะทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของหมู่บ้านได้อย่างแท้จริงค่ะ โปรแกรมของเรามีพักที่ Heritage Hotel Hallstatt โรงแรมระดับ สี่ ดาวริมทะเลสาบทำเลดีเยี่ยม ใกล้จุดชมวิวเห็นโบสถ์กับทะเลสาบในมุมสุดฮิต โดยเดินไปเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น คุณจะได้มีเวลาเก็บภาพสวยๆ ยามเช้าในจังหวะที่คนยังไม่พลุกพล่าน เดินเล่นชมหมู่บ้านในยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงไฟอันอบอุ่น และสำรวจหมู่บ้านที่ได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่โรแมนติกที่สุดในโลกได้อย่างไม่เร่งรีบ หากสนใจทริปเที่ยวยุโรปตะวันออกแบบคัดคุณภาพในทุกองค์ประกอบ สามารถสอบถามเราเข้ามาได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก